สบายดีท่านผู้ชม ออกอากาศใหม่อีกเพราะว่ามันมีความขัดข้องทางด้านเทคนิคเนาะ ตอนนี้ข้าพเจ้ากำลังสิเดินทางไป Nongkhai ไปเวียกไปงานน้อยหนึ่งท่านผู้ชม เนาะ มื้อนี้แม่นวันที่สิบห้าเดือนมังกร ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด เออปีสองพันยี่สิบสองขอโทษท่านผู้ชม ปีสองพันยี่สิบสองแล้วเด้อท่านผู้ชมเอ้ย วันที่สิบห้ามังกรปีสองพันยี่สิบสองตอนนี้เวลาตอนเช้าสิบโมงปลายไปน้อยนึงข้าพเจ้า มีเวียกมีธุระน้อยนึงสิบเดินทางไป Nongkhai ท่านผู้ชมเอ้ย เนาะนี่แหละเพิ่นว่าชีวิตของคนเดินทางของคนขับรถ เดินทางไปไปมามาบ่ได้ขาดนะ ยังเก่งก็ได้พักมื้อหนึ่งสุดเหยียดก็บังปีใหม่ สากลเออปีใหม่ต้นปีใหม่ก็ได้พัก สองสามมื้อก็โอ้ยมีแฮก ป่านนั้นก็ยังบ่ได้คอยอยู่ก็ยังได้ไปติ๊กๆอยู่นะ พักอยู่แต่แต่ พักอยู่แต่มื้อแลงเราไปท่านผู้ชมเอ้ย พักอยู่ในตอนนอน <laughs> ผู้สวยก็ สุดแต่อยากกักตัวอยู่บ้านบ่ได้ออกไปไสตอนนั้นก็มีเวียกไปหันไปนี่แล้วเด้หั่นนะท่านผู้ชมเอ้ย เนาะ อ่า คันได้ได้ไปข้าพเจ้าก็ นี่ละส่วนพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมมันไปน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันจังซี่ละน้ำทองน้ำทางเดี๋ยวนี้กำลังกาเกียม นออยู่อุดร กาเกียมเพื่อฉลองวันตรุษจีนเนาะอันที่ว่าวันปีใหม่ของชาว เนาะชาวจีน ใหม่ของชาวจีน เนาะ ชาวไทยเสื้อชาติจีนก็ว่าแม่นนะ เสื้อลายเป็นชาวไทยเสื้อชาติจีนนั่นแหละท่านผู้ชม นี่ทั้งเทิงแล้วป้ายสีแดงๆแล้วแม่นของเพิ่นเบิดละ เพิ่นติดป้ายเพื่ออวยไสให้พรแก่ผู้ แก่คนนักเดินทางต่างๆคนขับรถเดินทางต่างๆนั่นล่ะ นี่เพิ่นก็เขียน อยู่ในป้ายสีแดง โชคดีช่วง วันปีใหม่อันใดเขาเจ้าเว้าผิดขอโทษขออภัยแต่มันภาษาไทยเขียนแบบคือตัวจีนนี่ว่าซั่นออกไป โชคดีช่วงสังขารปีใหม่ <laughs> โชคดีช่วงสังขารปีใหม่ รถแต่ละมื้อก็รู้สึกว่าหลายสมควรท่านผู้ชมเอ้ย ก็เนื่องจากว่าหนึ่งก็อยู่ในช่วงที่ว่าเพิ่นเตรียม ฉลองวันตรุษจีนก็คือวันปีใหม่จีนหั่นแหละ เนาะ อันสองก็แม่นว่า เดี๋ยวนี้ชาวไทยอยู่บ่ว่าแต่อยู่อุดรอยู่ทั่วประเทศเขาเจ้าแม่นว่า บ่ได้ย้านบ่ได้กลัวแล้วโควิด อันนั้นน่ะสิบเก้าหั่นน่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่า เขาเจ้าอดตายก่อนหั่นน่ะ เขาเจ้าจะอดตายก่อนโควิดสิบเก้าหั่นน่ะท้องแห้งตายหั่นน่ะหลายกว่า ติดโควิดน่ะ
ซื้ออะไรอ่ะ ซื้อลิปใน
เขาเจ้าล่ะคิดว่าติดโควิดสิบเก้านี่ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แม่นว่าหายขาดมีแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สองเปอร์เซ็นต์ นั่นอันเสียชีวิตหั่นน่ะเรื่องราวเด้อท่านผู้ชม
ไปไหนมา ไปเอานี่
มันคนน่ะดิ้นรนอยู่เด้
ไม่ต้องก็ได้
มันอยู่นิ่งๆบ่เป็นเด้ท่านผู้ชมเด้อ
บริการเก็บเงินปลายทาง
นิ่งๆอยู่บ่เป็นปากนี่นะมันยาก เด้ท้องนี่มันหิวเด้ ท้องนี่มันฮ้องกูดกาดกูดกาดอยู่แต่ละมื้อน่ะ นั่นน่ะ นะจึงค่อยว่ามัน บ่ได้ มันอดมาสองปีแล้ว นะ กระปุกออมสินนะทุบ กระปุกที่สองที่สามที่สี่ก็จนหมดจนเกลี้ยงกระปุกออมสินนะบ่เหลือหยังแล้ว บัญชีเงินในธนาคารก็เบิดไปแล้ว ก็บ่เหลือแล้ว เรื่องราวมันหั่นน่ะสิจังใด สิว่าแนวใดหั่นนะท่านผู้ชมเอ้ย เบิดแล้วมันก็ อีหยังก็เบิดเด้ เครื่องเก่าของแกก็เก็บออกไปขายไปจำนำหมดบ่เหลือ มันก็ บาดนี้มันก็ได้ดิ้นได้ลนได้ได้ซอกได้หาแล้วท่านผู้ชม ขอ ขอบ่ตายเพราะอดหิว ยังดีกว่าหั่นน่ะ ดีกว่าตายอดหิวหั่นน่ะ มันสิติดโควิด หั่นน่ะก็จำเป็นได้ยอมติดหั่นน่ะ ติดแล้วก็ปัว เศร้าก็ แล้วแต่บุญแต่กรรมบาดนะฮะนะ ปัวเศร้าก็เศร้าปัวบ่เศร้าก็แล้วแต่บุญแต่กรรมเพิ่นว่า ข้าพเจ้าเองก็ มันก็คล้ายๆกันแหละ แต่ว่าข้าพเจ้าก็พยายามบ่ออกไปไสก็พยายาม อาจจะว่าป้องกันตัวเองนั่นแหละ มีแต่อยู่ในอยู่แต่ในรถนี่แหละเป็นหลักเนาะ ขับรถนี่เป็นหลัก ในรถนี่ออกไปนอกนี่บ่อีหลีบ่ออกไปคือท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละ ข้าพเจ้าก็ ถ่ายคลิปก็ถ่ายได้อยู่ในรถ เนาะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำกัน เนาะ นี่ กายอันนั้นทุนอุโมงค์ทางลอดมาแล้วเนาะ มุ่งหน้าไป Nongkhai บัดนี้น่ะ เนาะท่านผู้ชมทั้งหลาย ก็แบบนี้แล้ว เนาะ ขับรถก็ บ่ฟ้าวบ่ฟังเขา นั่นน่ะ บ่ให้เกินแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบบ่เกินเก้าสิบเด็ดขาด ปกติก็แล่นแปดสิบแปดสิบสุดเหยียดก็แปดสิบห้า นั่นแหละท่านผู้ชม นี่เป็นเส้นทาง มิตรภาพทางหลวงหมายเลขสอง มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัด Nongkhai เนาะ ใกล้สิฮอดบ่อนรางรถไฟอัน อันนั้นผ่านถนนมิตรภาพหมายเลขสองแล้วเนาะ แล้วสิเว้าให้ฟังเลยอยู่ขวามือนี่ อยู่ขวามือนี่บ่อนบ่อนเห็นนั่นเสาไฟฟ้าแรงสูงน่ะขวามือเด้อ เพิ่นเตรียมสิเฮ็ดสวนพฤกษาชาติ เด้ออุดรเฮานี่น่ะ อยู่ขวามือเนาะขวามือเสาไฟฟ้าแรงสูง เบื้องฟากขวามือเพิ่นเตรียมสิเฮ็ด บริเวณนั้นล่ะเพิ่นเตรียมสิเฮ็ด สวนพฤกษาชาติ ของโลกคุณใดท่านผู้ชม บ่แม่นสวนพฤกษาชาติ ของประเทศเด้ บ่แม่นสวนพฤกษาชาติของอาเซียนอีกเป็นสวนพฤกษาชาติของโลก เนาะ เพิ่นจะจัดอีกประมาณ ห้าหก ปี แล้วเพิ่นต้องเตรียมไว้ก่อน เนาะ อันน่ะเรื่องราวมันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวนี้เห็นมันยังเฮ็ดอยู่ไสบ่ อยู่ดูไบบ่อิหยังครับเจ้าก็จำบ่ได้ดูไบ อันตอนนั้นก็เฮ็ดอยู่หั่นน่ะ แล้วก็คือว่าสิเซาแล้วบ่อิหยังครับเจ้าก็บ่ฮู้เจ้าก็กำข้อมูลบ่ได้แต่ว่าอีกห้าปีนี่ เพิ่นสิย้ายมาเฮ็ดอยู่ สวนพฤกษศาสตร์ระดับโลกอยู่จังหวัดอุดรเฮานี้ท่านผู้ชม อีกห้าปีนี่ก็แม่นที่ มาชมเพราะว่ายังเพิ่นค่อยวางแผนไว้ไกลเนาะ เอาพฤกษศาสตร์นะก่อนเจ้าสิปลูกต้นไม้ได้ ใหญ่ นะ มันก็ต้องอย่างขี่ไร่มันก็ต้องห้าปีโอ้ยที่ไปเก็บเอาต้นนั่นต้นนี้มา ต้องปลูก ต้นไม้ที่ว่า ต้นไม้ที่ว่าสำคัญต้นไม้ที่ว่าแปลกๆต้นไม้ที่ว่าหายาก เนาะ ของประเทศไทยหรือว่าของโลกเขานี่ เนาะต้นไม้ที่หายากของโลกเขาแต่ว่าอยู่อุดรอยู่ว่าอยู่ ท้องถิ่นนี่มันอาจจะหาง่าย กว่า แต่เจ้าก็ต้องปลูกไว้ต้องกล้าไว้ ชั่วห้าปีมันสิขึ้นใหญ่ได้เห็นความงามเนาะ ต้องได้เฮ็ดแต่เนิ่นๆแต่เดี๋ยวนี้ที่จริงเขาเจ้าเตรียมมาได้สองปีแล้ว แต่ก่อนโควิดพุ่น เนาะ จนมาฮอดเดียวปัจจุบันนี้ก็สองปีสองปีปลายแล้วเขาเจ้าเตรียมมา พอเตรียมไว้หก เจ็ดปีแปดปีพุ่นเด้นะ นี่ยังเหลืออีกห้าปีสิได้เปิดเป็นทางการ เจ้าก็เตรียมสถานที่ปลูกต้นหมอกต้นไม้กล้าต้นหมอกต้นไม้เตรียมไว้หมดแล้ว แล้วสถานที่ต่างๆก็วางแผนว่าสิจัดสรรแนวใดแนวใดแนวใด มันต้องกว้างบักกว้างเด้นะสถานที่ เป็นสวนพฤกษศาสตร์โลก สิมาเฮ็ดอยู่จังหวัดอุดรเป็นอาจจะเป็นครั้งทำอิฐเนาะของจังหวัดอุดร กรุงเทพเพิ่นก็เคยเฮ็ดมาหลายแล้วหลายครั้งแล้วเชียงใหม่เพิ่นก็เคยเฮ็ดมาแล้วเนาะ วันนี้เพิ่นสิมาจัดอยู่อุดรสถานอุดรนี่จะเป็นเตรียม
ที่ว่า
เตรียมกลายเป็นแหล่ง
เส้นทางเลขสี่
อันนั้นฮับท่องเที่ยว
เรา
ในอีกห้าปีนี่นะ
เส้น เรา
เนาะข้างหน้านี้
ตากระจับเราจะมีการ สวนจะเป็น
ท่านผู้ชมก็
ก็จะ
เตรียมตัว
เขาได้
ตอนห้าปีนั้นโควิดมันก็อาจจะเบิดไปแล้ว เวลานั้นไปมาหาสู่กันได้แบบสบายๆเนาะ
ตากระจับ
งานเรื่องราวมันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
กลับมาได้ ซึ่งว่า จ้างก็จะเกิดมา
ตอนนี้ข้าพเจ้าก็เดินทางคอยตอดตอดตอดมานี่แหละ เบื้องซ้ายมือกับต้นคนปลูกต้นไม้ต้นตอกขาย เบี้ยต้นไม้หลายเดี๋ยวนี้แห่งยำมือนับลายขึ้นแต่ก่อนบ่มี อันแคมทางมีแต่อยู่ในในกระโตน
ก็จะเป็น
ในเมืองจะ
สี่เนาะก่อนจะไป
ใจกลางเมืองเออแคมเมืองอุดรหั่นบน ทางเลี่ยงเมืองหั่นเดี๋ยวนี้มันละมาพี่บักหลายๆย้ายมาพี่
กระจับ
ก็เพื่อห้องรับอันคนลาวมาซื้อหั่นแหล้ว คนลาวก็มาซื้อเอาต้นไม้ต้นตอก บัดนี้ คนลาวมาบ่ได้มาบ่ได้บ่บ่ได้หมายความว่าบ่ซื้อได มาบ่ได้เขาเจ้าก็สั่งเอา เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องสินค้าหรือว่าวัตถุเกษตรนี่นะเพิ่นนโยบายเด้ ภาษาไทยเพิ่นอนุโลมเด้ให้นำ ข้ามไปฝั่ง ลาวได้ฝั่งสปปลาวได้เพิ่นก็ย้ายกันอยู่นี่ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเอาสั่งเอา เนาะ สั่งเอาแล้วเขาก็จัดส่งเป็น ใส่กระบะใส่ปิกอัพหั่นล่ะไปส่งไปให้ ฮอดบ้านฮอดเฮือนพุ่นแหล้วอยู่ ฝั่งลาวพุ่นแหล้วฝั่งนครเอ่อนครหลวงเวียงจันทน์ มันมี มันมี บเด้มันมีผู้บริษัทหนึ่งที่เขาเจ้าก็ ไว้เฉพาะขาย เครื่องเกษตร แล้วตอนช่วง ตอนช่วงหนึ่งมานี่มันก็มี เนาะสินค้าที่ว่าต้องได้ เออต้นไม้ต้นตอกต้องได้นำไป ต้องได้นำไป เพื่อปลูกเด้ประประดับประดาตกแต่งต่างๆเด้ อยู่ส่วนหลายก็เป็นอยู่ บริเวณสถานีรถไฟ เนาะ อันนั้นลาวจีนสถานีรถไฟใต้สถานีรถไฟเหนือลาวจีน แล้วก็สถานีรถไฟ ลาวไทยแห่งใหม่ นครหลวงเวียงจันทน์ ขนไปปลูก หลวงลายภายมากใส่รถเทรลเลอร์เป็นคันเป็นคันพุ่นนะต้นไม้ก็เป็นต้นไม้น้อยๆต้นไม้บักใหญ่ๆคือเอาไปตั้งไว้ก็เป็นต้นเลยหั่นน่ะ ใช้รถเทรลเลอร์คันบักใหญ่บักใหญ่พุ่นขนไปขนไป ท่านผู้ชมมันเพิ่นบ่แม่นสิปลูกอันน้อยๆได้เดะนี่ เพิ่นเอาต้นเป็นต้นโลดปลูกก็คือครับมันขึ้นมาแต่โดนแล้วหั่นน่ะ ไปตั้งใส่ จัดสรรเฮือนซานบ้านซองของ อัน ผู้ที่ว่าระดับ โรงหอโรงแรมผู้ที่ว่ามีทุนมีฮอนหลายแด่น่ะ ก็ซื้อเอาเป็นต้นเป็นต้นโลดไปวางใส่วางใส่ เขารับเหมาเฮ็ดเด้ เอาไปวางใส่แล้วเจ้าต้องบำรุงรักษาให้ข้อยดูแลข้อยพร้อมได้ในราคาที่ตกลงกันเป็นรับเหมา คันถ้ามันตายเจ้าก็ต้องไปหาต้นไม้มาใส่ให้ข้อยจนกว่ามันติดรับประกันปีหนึ่งบ่สองปีก็แล้วแต่สิตกลงกันในสัญญมสัญญา ปีหนึ่งมันก็ติดแล้วหั่นนะอันที่เว้าหั่นน่ะ บ่จำเป็นฮอดสองปีดอก ปีหนึ่งก็รู้แล้วว่ามันปิดมันติดหรือมันตายหั่นน่ะเห็นกับตาโลดแหละ <laughs> เนาะ นี่ท่านผู้ชมเบิ่งอ้าวนี่แหละแม่น เส้นทาง มิตรภาพทางหลวงหมายเลขสองที่มุ่งหน้าไปจังหวัด Nongkhai ซึ่งออกมาจากอุดรแล้วเนาะ ที่ตลาดบ้านดงไฮ เบื้องขวามือ ว่าแถวนี้มันบ้านดงไฮ ต่อไปจะเป็นบ้านนาคานะ บ้านเป็นบ้านไปดิบ้านนาคามันจะมีถนนเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวขวา เลี้ยวกลับแล้วก็เลี้ยวซ้ายแต่คณะเลี้ยวกลับหมายถึงว่าเลี้ยวกลับแล้วเขาไปเลี้ยวซ้ายนะ จะไป อัน มุ่งหน้าไปอัน วัดคำสนดเนาะซึ่งว่า เมื่อก่อนก็ บ่ว่าแต่ชาวไทยเนาะชาวลาวเฮาก็ ชาวลาวเฮาก็ได้ เลื่อมใส ในการไปกราบไปไหว้ เนาะ เนาะอันนี้มัน แล้วแต่ความเชื่อถือของ เนาะของ ของประชาชน ชาวไทยก็คือประชาชนชาวสปปลาวก็คือชาวต่างประเทศที่ผู้ใด ยังมีความเลื่อมใส ต่อศาสนาพุทธ เนาะ ก็แม่นว่าเรื่องศาสศาสนานี่มันจะบ่มีพรมแดน มันจะบ่มีพรมแดนว่าอันนี้พรมแดนลาวพรมแดนไทย สิมีวัดอยู่ไสอัน เขาก็ไปกราบไหว้ได้หมดเรื่องศาสนานี่ที่มีวัดอยู่อเมริกาคนลาวก็ไปกราบไหว้ วัดอยู่อเมริกาวัดอันศาสนาพุทธน่ะอยู่อเมริกาได้ ความอันนั้นมันเป็นความเชื่อถือเฉพาะส่วนบุคคล ข้าพเจ้าก็เจ้าบ่ขอวิจารณ์นี่ซ้ายขวามือ วิจารณ์ให้มันยืดมันยาวมันเป็น เนาะถือว่าการเลื่อมใสการศรัทธาของพ่อแม่พี่น้อง ชาวพุทธศาสนิกชน เนาะบ่มีจำแนกเชื้อชาติสัญชาติ เนาะ บ่มีจำแนกบ่มีจำแนกชนชาติชนเผ่าอีกว่าแต่ผู้ใดมี จิตศรัทธาเลื่อมใส ก็ไปกราบไหว้บูชาเนาะ พระพุทธเจ้าในศาสนา พุทธเนาะนี่ ขวานี่ไม่ว่าเลี้ยวกลับเนาะเลี้ยวกลับแล้วก็ไปซื้อได้เลยก็เลี้ยวซ้ายไป อันไปวัดนาคาก็มีวัดนาคาอยู่แคมทางก็กราบไหว้ได้คือกันแล้วไปอีกวันนั้นประมาณหกสิบกิโลพุ่นไหนบ่ได้ใกล้ได้ท่านผู้ชมนึกว่าสิฮอด อันนั้นวัดคำชะโนดนะถือว่าวัดคำชะโนดถือว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ของจังหวัดอุดรเนาะ เลื่อมใสชาวพุทธศาสนาเลื่อมใส บ่ต่างนั่นกับ สมัยก่อนๆเนาะว่าแต่ว่ามื้อลางอัน อันหลวงพ่อคูณเนาะ โอ้แต่ลูกข้าพเจ้ายังน้อยๆอยู่พุ่น ขนาดอยากว่าเกือบทุกอยากว่าทุกปีแหละครอบครัวข้าพเจ้าหั่นน่ะต้องไปเดินทางไป เนาะไปก็บ่ได้ไปขี่รถขับรถไปเองดอก ก็มีรถทัวร์เพิ่นจัดทัวร์เฮาก็ไปนำเพิ่น เพิ่นก็พาไปกราบไปไหว้หลวงพ่อคูณนั่นน่ะ ขอเพียงให้เพิ่นเคาะหัวให้ก็
ฟรีด้วยนะ
ดีใจแล้วนะ อันน่ะบุญค้ำนำสู่แล้วนะนั่นล่ะอันนี้ก็ความเชื่อถืออันนึง ความศรัทธาอันนึงของพ่อแม่พี่น้องชาวสปป.ลาวก็คือชาวไทยแม่นพากันลั่งไหลกัน
สบายดี
อันมากราบมาไหว้หลวงพ่อคูณ
เลย
อันนั้นอันนี้มันเว้าพื้นโดนนานแล้วนะสมัยลูกข้าพเจ้ายังยังน้อย
เจ้า
เนาะ
ยาก
ยังน้อย เจ็ดแปด ปี พุ่นล่ะเดี๋ยวนี้ลูกข้าพเจ้าก็ อันสามสิบละสมมุติ หลวงพ่อคูณเพิ่นก็สวรรคตปรินิพพานไป นานแล้วนะ หลายฟ้าหลายปีแล้ว ตอนเพิ่นเอามา เพิ่นเอาเมมศพเพิ่นมาไว้ ขอนแก่นเนาะไว้มาในขอนแก่น ข้าพเจ้าเองก็ได้ พาครอบครัวเดินทางมากราบมาไหว้เพิ่นใน อันน่ะในเวลาสุดท้ายของเพิ่นเนาะ
ยังไม่มีน้ำตา
นี่แหละผมก็ว่า ความเชื่อถือความศรัทธามัน มันเป็นการที่ว่าบ่ได้ผิด เรื่องศาสนา
เจ็บกับ
บ่มีผิดเนาะ แม่นว่าศาสนานี่บ่มีคำว่าพรมแดน กีดกั้นกันด้วยพรมแดนบ่ได้เนาะ
แดง
อันนี้ก็เป็นบุญค้ำนำสู่ชาว อันน่ะลาวเนาะชาวปปลาว เนาะ ชาวปปปลาวเนาะสมัยก่อนก็เป็น พากัน เดินทางไปกราบไหว้หลวงพ่อคูณนั่นน่ะ ปีหนึ่งปีหนึ่งเป็นแสนๆอยากว่าเป็นเกือบ อยากว่าอยากว่าเกือบล้านพุ่นละปีหนึ่งหั่นน่ะเทื่อคนน่ะไปกราบไหว้หั่นน่ะหลวงพ่อคูณน่ะ ให้เพิ่นเคาะหัวหั่นแหล้ว เฮาสิถือใบอันน่ะแบงค์ใบร้อยเพิ่นก็บ่เอา
มันเป็นไทย
ผู้ใดสิถือใบร้อยเพิ่นบ่เอาใบร้อยบาทหั่นน่ะเพิ่นบ่เอาซ้ำเพิ่นยับหนี คันถือใบซาวหั่นเพิ่นเอา ใบซาวบาทใบยี่สิบบาทน่ะเพิ่นเอาเพิ่นหยิบเอา แล้วเจ้าสิไปเอาใบร้อยเอาใบห้าร้อยแบบศรัทธาคนหมู่เพิ่นบ่เอานั่นล่ะเพิ่น เพิ่นเป็นคนเพิ่นดอก อันตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ดีที่สุดแล้วก็มี
มันไม่เหลียวเหมือนกันนะ
ชาวบ้านเลื่อมใสที่สุด แล้วเพิ่นก็คันเพิ่นเห็นนั่นคนลาวเฮาคนสปปลาวเฮานี่ไปหั้นน่ะเพิ่นก็ดีใจเด้
งามหลายเลย
เพิ่นต้องเพิ่นต้องเพิ่นให้เพิ่นคนลาวเป็นคณะคนลาวมาน่ะเพิ่นต้องกายไปก่อน เพิ่นไปเอาเพิ่นไปเอาเคาะหัวให้อัน อันชาวไทยหั่นก่อนชาวไทยหั่นก่อนที่ว่า อันน่ะ เพิ่นไปเบิดแล้วเพิ่นค่อยกลับมา เนาะ เพิ่นค่อยกลับมา มาเฮ็ดหยังเพิ่นค่อยกลับมาหั่นน่ะเพิ่นก็มาลมเด้ เพิ่นดีใจเด้ แขกต่างดาว ชาวต่างเมือง เนาะมาน่ะ ทุกๆครั้งที่ว่าข้าพเจ้าเคยไปเห็นกับตา ทับอิฐข้าพเจ้าก็ยังน้อยใจเพ้อไปยัง เพิ่นยังก่ายเฮา เพิ่นหั่นน่ะเพิ่นยังก่ายเฮาไปเอา
ผู้ใดอยู่แถว
นำพ่อแม่ชาวประชาชนชาวไทยพุ่นก่อน
แถวแถวบ้าน
ยังคิดน้อยใจมันบ่แม่นเด้อท่านผู้ชม
เมืองไซแขวงอุดมไซ
เพิ่นอยากลมกับ
ผู้ใดสนใจ
ประชาชนคนลาวหั่นนะคันเพิ่นเอาของเฮาก่อนเพิ่นบ่มีเวลาได้ลม เพราะว่า
เดี๋ยวเราจะพาไป
ขณะเพิ่นก็คือเดี๋ยวนั้นแหละเอาแล้วเด้เคาะหัวให้แล้วเด้ผู้ที่หนีก็หนีสมมุติหั่นน่ะ เพิ่นบ่มีโอกาสได้ลม
อันนี้เป็นสวนบ้าน
ลมกับพ่อแม่พี่น้องชาวลาวหั่น เพิ่นก็เลยกลายไปก่อนแล้วก็ไปเอาก่อนแล้วกลับมาเกี่ยวกลับมา
ไปเบิ่ง
มาเอาเด้
ยาม
มาเคาะหัวให้
เที่ยว
อันเด็กน้อยเด็กปลายเด้อเฮาก็ถือเพิ่นเคาะหัวคือกันเพิ่นก็บ่ได้เคาะแฮงนะเพิ่นค่อยๆแหละ ก็ตามเหือแฮงเพิ่นเพิ่นให้บุญให้พรเฮาเด้ แล้วเพิ่นก็มาลมแล้วมาแต่ไสบ้านใดอยู่ไสแล้วเพิ่นถามอยู่นั่นแหละ เนาะ เพิ่นก็มักถามพวกลูกๆหลานๆนั่นแหล้ว เพิ่นอยากให้เพิ่นอยากให้ลูกหลานหั่นตอบเป็นภาษาลาวหั่นนะ แล้วเพิ่นก็ลมเฮาโดนเติบได้อยากว่า อยากว่าเกินสิบห้านาทีได้เพิ่นลมเฮาหั่นน่ะ และจึงค่อยว่า แล้วก็ตอนนั้นเพิ่นก็แนะนำกับมีญาติแนะนำให้เฮาไป อันนั้นน่ะทานข้าว เนาะเพิ่นมี ทานข้าวมื้อเช้ามื้อสวยมื้อแลงมันมีเบิดทุกอย่าง อาหารการกินอยู่นั่นน่ะศาลาหั่นน่ะโรงทานหั่นน่ะ ชาวลาวก็ไปกินไปกินเอาบุญเด้ได้บุญเด้เฮาไปกินนั่นน่ะ ไปกินพากันไปกินนั่นน่ะ บางเทื่อหันยังมี ยังไปนอนครับเจ้าก็ได้นอนเทื่อดึง มันมันไปหลายครั้งเนาะ อยากว่าห้าหกครั้งเพิ่นได้ไป ไป ไปใช่ว่าไปยามเพิ่นไปไปอิหยังเพิ่นว่าไปนมัสการเพิ่นนั่น ห้าหกครั้งมีครั้งหนึ่งมันถูกทัวร์ตอนนี้อย่างบูตอนแรกตอนอย่างมันค่ำ ที่ไปนอนโรงแรมกับ นอนโรงแรมก็บ่ไหวเด้บัดนี้ มันดึกมันค่ำแล้วก็ลักษณะได้แต่เขาเจ้าก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นจัดทัวร์แบบใดเนาะ เนาะ ก็ได้นอนแล้ว นอนอยู่วัดหั่นน่ะ ใต้ ใต้ท้องอันสิมวัดหั่นน่ะ อันเรื่องราวหั่นน่ะพากันนอนอยู่น่ะเดียรดาษเบิ่งโอ้ยยุงกัด <laughs> เข็ดตาย ยุงกัดได้ทานได้ทานเลือดให้ยุงอีกก็ดีใจ <laughs> เลือดให้ยุง ได้บุญเขาถือว่า นี่ล่ะเขาเอิ้นความศรัทธาเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาจะเว้าถึงความศรัทธาบ่แม่น มาเว้า อันแบบว่า ให้วิจารณญาณในการรับชมเพิ่นว่า คันก็ไปโจมตีไปเว้าโจมตีกันจั่งซี้หั่นถือว่า คือเอาแหละคันเรื่องศาสนาเนาะ บาปกินหัว ผู้ใดหั่นเว้าโจมตีกันหั่นน่ะบาปกินหัวได้ <laughs> เขาเจ้านี่ก็สุดเป็นนักเรียน อันน่ะจบปริญญาโท เนาะเรื่องวิทยาศาสตร์ เนาะ ข้าพเจ้าก็แม่นเชื่อ เชื่อมั่นเรื่องวิทยาศาสตร์เป็นหลัก แต่ว่าเรื่องศาสนานี่ข้าพเจ้าก็แม่นว่า บ่เชื่อแต่บ่ลบหลู่ เพราะว่าพ่อแม่ข้าพเจ้า เคย อันน่ะนำพาข้าพเจ้านี่นะในการกราบไหว้พระพุทธศาสนามา แต่เกิดพุ่นเฮ็ดให้มันเสื่อมซึมอยู่ใน อยู่ในอัน จินตนาการอยู่ในสมองข้าพเจ้านี่มาแต่ใดถึงสิว่า เออเรื่องว่าสิเชื่อถือแบบงมงวยนี่บ่เชื่อ แต่ว่าบ่เชื่อแต่บ่ลบหลู่ต้องไปกราบไปไหว้ เนาะ เอาข้าพเจ้าสิยุติเท่านี้ก่อนเนาะ สมมุติข้าพเจ้านี่อัญญแม่ศรีเมืองอยู่นครหลวงเวียงจันทน์แม่น แม่นบ้านของข้าพเจ้าแหละอยู่หั่นน่ะใกล้ๆหั่นน่ะ ข้าพเจ้าเกิดอยู่หั่นเด้ พ่อแม่ข้าไปกราบไหว้ทุกๆปีข้าพเจ้าก็ต้องกราบไหว้ทุกๆปี จนเส้นลูกเส้นหลานก็ทิ่มบ่ได้ทุกๆปีหั่นน่ะขาดบ่ได้เด็ดขาดปีหนึ่งหั่นน่ะอย่างน้อยมันเทื่อหนึ่งแต่ว่าไปมันก็ไปหลายเทื่อละ แต่บ่ให้ขาดเด็ดขาดวัดยะแม่ศรีเมืองนี่นะ วัดอื่นนี่อาจจะขาดได้แต่ว่าวัดอันยะแม่ศรีเมืองนี่แม่นห้ามขาดเด็ดขาด เส้นพ่อแม่ข้าพเจ้าแล้วก็เส้นข้าพเจ้าก็ได้บอกลูกบอกหลาน ให้ กราบไหว้เพิ่นสิไปใส่มาใส่เดินทางไกลก็ต้องไปขอ เนาะขอเอิ้นหาเพิ่น ให้เพิ่นฮักสมสาบ่ต้องไปหาเพิ่นดอก เอิ้นเอิ้นอยู่ตอนไหนอยู่ไสก็ได้เฮาอยู่บ่อนไหนเฮาก็เอิ้นหาเพิ่น หั่นน่ะ หลังจากเฮาเดินทางแล้วสำเร็จมรรคมีผลแล้วคุณมีความปลอดภัยแล้ว เฮาจึงค่อยไป เขาเอิ้นว่าไปแก้บะไปแก้ ทำอีทูนเอาบะเนาะบะนี่บะอยู่ไสก็ได้ เวลาเฮาเดินทางสิไปไสเฮาไปบะอยู่ไสเฮาเดินทางในรถในลาเฮาบะในรถในทางก็ได้ บาดเวลา นั้นแล้วเฮาแต่ไปแก้เพิ่นแก้บะหั่นอยู่คันเฮาไปแก้บะเฮาต้องไปแก้อยู่กับตัววัดศรีเมืองนั้น เนาะ เด้ออันนี้เอาเราแบบพังๆมันก็ ฮอดออกนอกเมืองแล้วจึงค่อยว่า อันน่ะ ล้มกับพ่อแม่พี่น้องเท่านี้ก่อนเนาะ ไว้ใส่ให้พรจงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการ เนาะ ทำมาค้าขายก่อยหังไม่มีร่ำไม่รู้เป็นพนักงานข้าราชการเป็นกรรมกรก็ให้ อันได้เลื่อนชั้นเลื่อนยศตำแหน่งสูงๆเงินเดือนสูงๆร่ำรวยหังมีเป็นชาวไร่ชาวนาก็ได้รับ อันนั้นนะผลผลิตหลายๆเหลือกินเหลือใช้นำไปขายเป็นมหาเศรษฐีหังมีสีสุขเบิดเบิดทุกคนเด้อโชคดีโชคดี